สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกันนะคะ โดยใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่สักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ลงไปผัดด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ 1 หม้อค่ะ เราผัดเยอะนะคะ เราต้องบี้บี้ข้าวหน่อยนะคะ ให้ข้าวแตกออกจากกันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่กี่ใบก็ได้นะคะ ฟองหนึ่ง2 ฟองค่ะ แล้วแต่นะคะ เราก็ดูปริมาณข้าวนะคะ โอเค ไฟเราใช้นะคะ ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะคะ จากนั้นเราเอาข้าวตะล่อมตะล่อมอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงด้วย ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะคะ มากเดี๋ยวเค็มนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ใครชอบความดำก็ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มสีสัน ดำมากดำน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ เคล็ดลับนะคะในการผัดข้าวนะคะ ยิ่งผัด แห้งๆนะคะ ยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็จะทำให้ข้าวผัดนั้นร่วนซุยนะคะ น่ากินมากขึ้นนะคะ ทีนี้เราผัดจนแห้งแล้วนะคะ เราก็ต้อง ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ใส่ผักชีลงไปแล้วก็ผัดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็ อร่อยแล้วนะคะ ข้าวผัดนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ร่วนซุยน่าอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับ Sportism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้
ก่อนทานนะคะ เราก็ฝานมะนาวลงไปวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย โรยพริกไทยหน่อยหนึ่งนะคะ ตามใจชอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารที่อร่อยของเรานะคะ ค่ะ